สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาตามหา morph ใน map Skibidi กันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะไปกันเลยวู้ฮู้ได้เวลาตามหา Skibidi กันแล้วล่ะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยไปตามหา Skibidi กันนะสตีฟนี่ไงเราเจอแล้วอยู่ข้างหน้าเราหนึ่งอันได้เวลาเก็บแล้วปึ้งโอ้โหได้อะไรเนี่ย jetpack Toilet โอ้โหเจ๋งเลยขอลองดูหน่อยนะว่าเท่หรือเปล่าโอ้โหดูดิดูดิอย่างเท่เลยดอมดอมโดยการกางขาโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยใช่แล้วล่ะมันสุดยอดสุดๆไปเลยนะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยมีให้เก็บเก็บตรงนี้ด้วยเก็บเลยปึ้งโอ้โหอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยโอ้โหขอดูหน่อย
Nope. Nope. Oh my god.
ชื่อเป็นฟันปลอมโอ้โหยังกับตัวเคนน่ะใช่แล้วล่ะเหมือนเคนเลยล่ะไอเด็กน้อยในหนังเรื่อง The Digital Circus ไงใช่แล้วล่ะเหมือนเลยเหมือนเลยได้เวลาไปเก็บตัวอื่นกันแล้วเก็บกันเลยนะตรงนี้ก็มีให้เก็บอีกหนึ่งจุดนะเก็บกันเลยว้าวเก็บเลยนี่ไงจึ๊บอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหขอดูหน่อยขอดูหน่อยน่าจะเท่โอ้โหดูดิมีลำแสงซะด้วยยิงได้ด้วยโอ้โหปิ้วๆเลยปิ้วๆเลยโอ้ใช่แล้วล่ะเราไปปราบเจ้า Skibidi กันดีกว่านะเด็กน้อยได้เลยได้เลยไปร่างนี้แหละร่างนี้เท่ดียิงแล้วจิ้วๆซะด้วยใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยมีให้เราเก็บอีกแล้วล่ะเก็บก่อนดีกว่านะได้เลยได้เลยเก็บกันเลยนะปึ๊บมาเก็บปึ้งโอ้โหอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเท่จริงๆเป็นวิศวกรแน่ๆเลยแต่ตรงนี้ยังไงเรายิงแล้วลดเหลือสิบห้าปึ้งเรียบร้อยยิงอีกสุดยอดเลยตัวเราเราโหดมากเราโหดมากทุกคนใช่แล้วแหละเราโหดนะไอเด็กน้อยยิงปึ้งโอ้โหเรียบร้อยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วใกล้แล้วปึ๊บโอ้โหยังมี Clockman รออยู่ตรงนี้ด้วยปึ้งโอ้โหโหแล้วก็ต้องหลบก่อนหลบก่อนลากต้องลากต้องลากแล้วยิงอย่างนี้ไงปึ้งอีกนัดเดียวนะสุดท้ายยิงพร้อมกันทุกคนปึ้งเรียบร้อยโอ้โหเราชนะเจ้า Skibidi Toilet ได้แล้วใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยฉันดีใจด้วยนะแต่ถึงเวลาที่เราจะต้องไปตามหาตัวอื่นเพิ่มแล้วล่ะได้เลยไปตามหา morph ตัวอื่นกันเลยนะไปกันเลยวู้ฮู้ไหนตรงไหนมีตรงไหนมีเมื่อกี้เหมือนจะเจอแถวนี้นะเนี่ยไม่มีแล้วล่ะไอเด็กน้อยแล้วต้อง teleport แล้วล่ะได้เลยได้เลย teleport กันเลยนะปึ้งมาด่านทะเลทรายเลยไหนเราขอกลับร่างเดิมก่อนได้เลยเด็กน้อยโอ้โหมีให้เราเก็บเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะด่านทะเลทรายเนี่ยสุดยอดไปเลยโอ้โหได้อะไรแล้วเนี่ยขอลองแปลงร่างหน่อยใช่แล้วล่ะเราจะแปลงร่างทุกตัวที่เราเก็บได้นะไอเด็กน้อย
Oh my god.
ได้เลยได้เลยนี่ไงดอมดอมโดยการยกแขนหนึ่งข้างแขนขวาซะด้วยดอมดอมเลยดอมดอมเลยวู้ฮู้ไปลุยกันต่อเลยนี่ตรงนี้มีตรงนี้มีเก็บเลยเก็บเลยปึ้งโอ้โหอะไรแล้วเนี่ยหัวกะโหลกโอ้โห Skibidi หัวกะโหลกสุดยอดเลยนี่ไงเราดอมดอมเลยดึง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 เลยโหดมากโหดสุดเราโหดจริงๆใช่แล้วล่ะเรายังโหดเลยนะไอเด็กน้อยเราต้องไปหาดอมดอมเพื่อนแล้วล่ะแต่ไม่มีเพื่อนเลยนี่สิโอ้โห Skibidi นี่ก็เท่นะสตีฟเป็นหัวสมองโอ้โหต้องลองดูหน่อยแล้วต้องลองดูหน่อยแล้วอย่างไรโอ้โหหายไปแล้วด้วยใช่แล้วล่ะมันหายไปแล้วเราดอมดอมไม่ได้แล้วล่ะไอเด็กน้อยเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงปึ้งแต่เราแปลงร่างเป็น
Nope. Oh my god.
Skibidi ตัวนี้ไม่ได้ทำไมล่ะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น bug ของเกมนะไอเด็กน้อยตัวนี้ Cameraman ไหนขอลองแปลงร่างหน่อยสิได้เลยได้เลยได้เลยไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่ไงปึ้งแปลงร่างได้ด้วยตัวนี้โอ้โหถืออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยถือระเบิดไอ้ง้อโอ้โหยิงได้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยไม่ไม่น่าจะใช่ระเบิดนะน่าจะเป็นเลเซอร์นะสตีฟใช่แล้วแหละไอเด็กน้อยยิงเลยได้เลยปึ้ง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 โอ้โหไม่เท่เลยเอาเปลี่ยนตัวใหม่กันดีกว่าตรงนี้เลยเก็บตรงนี้กันปึ๊บโอ้โห heavy oh my god แล้วตรงนี้คืออะไรโอ้โห Swordman โอ้โหเท่เลยแล้วตรงนี้คืออะไรแล้วเนี่ยโอ้โหต้องเก็บอีกปึ๊บโอ้โห Speakerman โอ้โหแบบอัปเกรดแล้วซะด้วยเนี่ยขอลองดูหน่อยโอ้โหทุกคนอย่างเท่เลยจริงๆโอ้โหใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอ้โหว่าเท่กันหรือเปล่านะคอมเมนต์บอกกันได้เลยเราแปลงร่างกลับร่างเดิมเลยแล้วเราก็ teleport ไปนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะวู้ฮู้มาแล้วด่านนี้เลยนี่โอ้โห Speaker Toilet อู้เท่นะเท่นะขอลองดูหน่อยโอ้โหมีปีกซะด้วยบินได้ดอมดอมเพื่อนเลยมาเลยมาเลยฉันจะดอมดอมนายเพื่อนอย่านะไอเด็กน้อยอย่าทำฉันเลยฉันกลัวแล้วล่ะไม่ได้หรอกต้องโดนต้องโดนฉันกลัวแล้วล่ะลาก่อนโอ้ยไม่ได้หรอกเราต้องยิงต้องยิงโอ้โหโหดจริงๆเลยนะไอเด็กน้อยฉันแปลงร่างมาแล้วล่ะกลายเป็น Tv Man มาเลยมาเลยสู้กันหน่อยสู้กันหน่อยดอมๆเลยบุ้ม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 จะสู้เหรอจะสู้เหรอฉันสู้ไอเด็กน้อยมาเลยมาเลยวู้ฮู้สุดยอดไปเลยเราไปก่อนดีกว่านะมีให้เราเก็บเต็มไปหมดเลยใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยเราเก็บกันเลยดีกว่านะได้เลยได้เลยได้เลยเริ่มเก็บกันเลยนะวู้ฮู้มีให้เราเก็บตรงนี้ด้วยนี่ไงอะไรล่ะเนี่ยขอลองแปลงร่างดูหน่อยสิว่าโหดไหมว้าวโอ้โหเพื่อนเตะเราเลยดอมๆด้วยการเตะเราใช้แบบนี้เลยหมาหมาโดนเลยโดนเลยยิงปุ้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 งรัวรัวรัวจะหนีไปไหนฉันหนีแล้วล่ะฉันสู้แกไม่ได้เด็กน้อยแกมันโหดเกินไปแน่นอนอยู่แล้วเราโหดสุดเราโหดสุดเดี๋ยวเวลาไปเก็บตัวอื่นกันดีกว่านะยูฮูไปกันเลยวู้ฮู้นี่ไงมีให้เราเก็บแล้วหนึ่งจุดปึ้งโอ้โหโว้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 ไหนขอลองดูหน่อยปึ๊บโอ้โห อย่างเท่เลยหน้ายิ้มซะด้วยสุดยอดเลยใช่แล้วล่ะมันสุดยอดไปเลยนะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยอย่างสุดยอดเลยตรงข้างหน้านี้ก็มีให้เราเก็บอีกแล้วเก็บกันเลยวู้ฮู้มาแล้ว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 วู้ฮู้เก็บเลยนี่ไงโอ้โหอะไรล่ะเนี่ยน่าจะเป็นรางรถไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยไอเด็กน้อยโอ้โหเป็นรถไฟจริงด้วยเท่เลยใช่แล้วล่ะลองกดตัว
Oh my God.
E กดตัว E คือการกระโดดกระโดดยกขึ้นยกขึ้นดอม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 แล้วใช้ยังไงดอมดอมยังไงโอ้โหดอมดอมไม่ได้ซะด้วยใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยมีให้เราเก็บอีกแล้วล่ะข้างหน้านั้นไง ได้เลยไปเก็บกันเลยนะสตีฟไปเลยวู้ฮู้ตามเลยตามเลยตามเก็บเลยตามเก็บเลยสนุกสุดยอดไปเลยล่ะโอ้โหโว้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 ตรงนี้เป็นตัวอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหเท่จริงๆเท่ทุกตัวเลยตั้งแต่เราเล่นมาสนุกสุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะมันสนุกสุดยอดไปเลยนะไอเด็กน้อยตัวนี้ดำๆไม่ได้โอ้โหดำๆไม่ได้ก็ไม่บอกนะเนี่ยใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยเราแปลงร่างเป็นตัวนี้กันน่าจะเป็นอีกานะเนี่ยไหนขอเราดูหน่อยโว้อีกาโอ้โหอย่างเท่เลยหน้ากากอีกาใส่แก๊สพิษซะด้วยโอ้โหโจมตีโดยการใช้พิษแน่ๆเลยใช่แล้วล่ะฉันโจมตีโดยการใช้พิษนะไอเด็กน้อยโอ้โหแต่มี Skibidi อยู่บนหลังคาซะด้วยเราจะขึ้นหลังคาได้ยังไงล่ะเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเรากลับร่างเดิมก่อนนะแล้วก็กระโดดอย่างนี้ไงไอเด็กน้อยง่ายๆโอ้โหสุดยอดไปเลยสตีฟนายนี่เก่งสุดยอดเลยใช่แล้วล่ะฉันเก่งสุดยอดไปเลยล่ะไอเด็กน้อยในโลกใบนี้ไม่มีใครเก่งกว่าฉันแล้วล่ะสุดยอดไปเลยสตีฟยกนิ้วให้เลยสุดยอดไปเลยวู้ฮู้สุดยอดเลยนี่ไงเราได้เวลาไปเก็บตัวอื่นกันแล้วล่ะเก็บกันเลยวู้ฮู้ไปกันเลย
Nope. Oh my God.
teleport กันดีกว่าตรงนี้เป็นด่านทะเลทรายหนึ่งครั้งนี่ไงมีให้เราเก็บแล้วโอ้โหตรงนี้เป็น Skibidi สามหัวซะด้วยโอ้ยสุดยอดสุดเจ๋งเลยใช่แล้วล่ะมาสุดยอดสุดเจ๋งเลยล่ะยิงด้วยสุดยอดเลยสุดยอดเลยยิงด้วยกันยิงปล่อยลำแสงเลยยิงเลยปึ้งปึ้งโว้โว้โว้สุดยอดไปเลยตามเก็บตัวอื่นกันมีให้เก็บอีกแล้วเก็บกันเลยข้างหน้าเรานี่เองอีกสองอันหรือเปล่าเนี่ยสามโอ้โหใช่แล้วล่ะมีสามอันนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยตามเก็บกันเลยนะใช่ใช่ตามเก็บกันเลยไอเด็กน้อยฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนี่มันเมื่อยจริงๆเลยนะเมื่อยยังไงเหรอสตีฟยืนอยู่นานแล้วล่ะมันเลยเมื่อยนะไอเด็กน้อยโอ้โหสุดยอดไปเลยสตีฟยืนต่อไปนะแล้วก็วิ่งเหมือนกันขาเราสั้นนิดเดียวเองอุ้ย
Nope. Nope.
tvwoman oh my god สุดยอดเลยเจอ tvwoman ซะด้วยดอมๆในการใช้จอทีวีเลยโอ้โหเราลอยได้ซะด้วยตัวเราสุดเจ๋งสุด
Nope.
โหดเลยใช่แล้วล่ะเรามันสุดเจ๋งสุดโหดนะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยใช่เลยไปเลยนะตามเก็บกันวู้ฮู้มีให้เราเก็บอีกไหมเนี่ยมีเด็กน้อยนั่นไงเหลืออันสุดท้ายแล้วล่ะได้เลยได้เลยได้เลยเริ่มเก็บกันเลยนะวู้ฮู้เก็บเลยมาแล้วปึ้งเก็บปึ้งโอ้โหโว้โว้ตัวนี้เป็นตัวอะไรล่ะเนี่ยโอ้โห
Oh my God.
heavy วิ่งเลยดอมๆในการยิงแบบนี้สุดยอดไปเลยนะใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อย
Nope.
เราไป teleport กันไปที่อื่นดีกว่านะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยได้เลยไปดูไบเลยเป็นไงนี่ ไงโว้มีให้เก็บเต็มไปหมดเลยใช่แล้วล่ะมันมีแต่เยอะๆทั้งนั้นเลยล่ะใช่เลยใช่เลยเรามาตามเก็บกันเลยดีกว่านะ
Oh my God.
Toilet Mega โว้โอ้โหนี่มัน skull โว้โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยนี่คืออะไรโอ้โหหน้ากระดูกหน้ายิ้มเต็มไปหมดเลยไหนขอลองแปลงร่างหน่อยกับหน้าโจรแน่ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราตามเก็บกันดีกว่าได้เลยได้เลยเราต้องเก็บให้หมด map นี้นะ map นี้น่าจะมีเยอะสุดแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเราไม่ได้มาเล่นนานนะสิเขาอัปเดตใหม่ด้วยนะไอเด็กน้อยใช่เลยเขาอัปเดตใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะดีเลยดีเลยแบบนี้ใช่แล้วล่ะมันดีสุดยอดไปเลยล่ะมีให้เราเก็บเต็มไปหมดเลยด้วยใช่เลยใช่เลยแล้วก็มีอะไรเท่ๆทั้งนั้นเลยด้วยโอ้โหมีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยตรงนี้ล่ะเป็นไง
Nope.
ใช่แล้วแหละสุดยอดไปเลยล่ะไอเด็กน้อยยิงเลยจิ้ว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 สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่มีให้เก็บอีกแล้วมีให้เก็บอีกแล้วเก็บเลยโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว้าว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 ตรงนี้ก็อันเท่เหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้วล่ะมันเท่สุดยอดไปเลยไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยนี่ไงโอ้โหหัวแหลมซะด้วยหัวแหลมซะด้วยกลายเป็นตะปูหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วล่ะฉันเป็นหัวสว่านนะไอเด็กน้อยโอ้โหหัวสวาดเลยเหรอไม่ใช่สวาดไอโง่หัวสว่านโอ้โหที่ว่าเป็นตำรวจใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไอ้โง่นะมันหน่วยสวาดโอ้โหสุดยอดไปเลยนะสตีฟใช่แล้วล่ะฉันก็ รู้นะไอเด็กน้อยมุกกระจอกสุดยอดไปเลยเราก็เล่นมุกแค่นี้เองนิดหน่อยเองโอ้โหไปกันเลยนะวู้ฮู้เก็บกันเลยนี่ไงมีให้เราเก็บเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้โหสุดยอด
Oh my god.
Tv Man ก็มี ที วี Girl ก็มีโอ้โหมีรุ่นอัปเกรดเฮลิคอปเตอร์แล้วซะด้วยว้าวว้าวว้าวมี police ด้วยโอ้โหตำรวจแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยโอ้โหว้าวว้าวเท่เลยเท่เลยดอมๆโดยการยิงปืนโอ้โหมีปืนทั้งสี่กระบอกแน่สุดยอดเกินปุยมุยใช่แล้วแหละมันสุดยอดเกินปุยมุยเนี่ยใช่เลยใช่เลยใช่เลยนี่ไงมีให้เราเก็บอีกหรือเปล่าอุ๊ยมีด้วยข้างบนไปเก็บกันเลยได้เลยไอเด็กน้อยไปกันเลยอุ๊ยตรงนี้มีหนึ่งอันเก็บเลยโอ้โห scary โอ้โหเท่เลยสุดยอดไปเลยนี่มีให้เก็บเต็มไปหมดเลยมีซอมบี้ซะด้วยว้าวมีซอมบี้ skibidi ได้ไงล่ะเนี่ยโอ้โหอันนี้คืออะไรล่ะเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้โง่ดำๆโดยการใช้มือซ้ายโอ้โหสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะมันมันสุดเจ๋งเลยล่ะใช่เลยใช่เลยตามเก็บกันเลยนะตรงนี้เลยปึ้งนี่คืออะไรว้าวไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ไปเก็บตัวอื่นกันดีกว่าตัวนี้ก็มีนี่ไงว้าวว้าวว้าวทีวีโอ้โหเท่เลยเท่เลยตรงนี้เราจะปีนขึ้นต้นมะม่วงนี้ยังไงล่ะเนี่ยไม่ใช่ต้นมะม่วงไอ้โง่ต้นอะไรต้นมะพร้าวโอ้โหสุดยอดไปเลยนะสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปปีนขึ้นไปเก็บข้างบนกันดีกว่านะได้เลยไอเด็กน้อยไปกันเลยนะแล้วเก็บตัวนี้แล้วเราน่าจะพอกันได้แล้วล่ะไอเด็กน้อยพอแล้วเหรอสตีฟใช่ไอเด็กน้อยดูอันนี้สิว่าเป็นตัวอะไรได้เลยได้เลยนี่ไงโอ้โหทุกคนอย่างเท่เลยทำไมมันเท่อย่างนี้ล่ะเนี่ยบินได้ซะด้วยใช่แล้วล่ะเราโหสุดยอดเรามาเพื่อทำลายล้างโลกใบนี้กับเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe น่ะโอ้นั้นก็โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว